EP 2429 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 13 ธันวาคม 2565 เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่มกรณี การลงลายมือชื่อขอคืนภาษี ข้อหารือ บริษัทกอไก่ ได้ยื่นแบบภพ30 พสำเภาวพาน30ระบุขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเงินสด โดยกรรมการบริษัทกอไก่ลงลายมือชื่อเป็น ลายเซ็น ในช่องคำรับรองข้อความ ที่แสดงในแบบ แสดงรายการเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ในช่องการขอคืนภาษี ได้ลงลายมือชื่อเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ซึ่งแตกต่างกัน การลงลายมือชื่อดังกล่าวถือว่าเป็นการ ลงลายมือชื่อ ที่ชอบด้วยประมวลรัษฎากรหรือไม่ แนววินิจฉัย มาตรา 7 แห่งประมวลรัษฎากรบัญญัติว่า บรรดารายการ รายงานหรือเอกสารอื่นซึ่งบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน เป็นนิติบุคคล ต้องทำยื่นนั้น ให้กรรมการหรือ ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้จัดการเป็น ผู้ลงลายมือชื่อ ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวไม่ได้มีการกำหนด หลักเกณฑ์และวิธีการในการลงลายมือชื่อ ตลอดจนวิธีการพิสูจน์ ลายมือชื่อของ ผู้เป็นเจ้าของลายมือชื่อไว้เป็นการเฉพาะดังนั้น หากบริษัทกอไก่สามารถพิสูจน์ได้ว่าการลงลายมือชื่อของกรรมการ บริษัทกอไก่ ในแบบภพ30 นั้น เป็นการลงลายมือชื่อของกรรมการบริษัทกอไก่ ที่เป็นบุคคลคนเดียวกัน ก็ย่อมถือได้ว่าการลงลายมือชื่อนั้นเป็นการลงลายมือชื่อ ตามมาตรา 7 แห่งประมวลรัษฎากรแล้ว กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา 7 บรรดารายการรายงานหรือเอกสารอื่นซึ่งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ต้องทำยื่นนั้น ให้กรรมการหรือผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้จัดการเป็น ผู้ลงลายมือชื่อ